การสื่อสารนั้นจะสัมฤทธิ์ผลทำให้เกิดรายรับหรือเงินหรือโชคลาภเข้ามาเป็นอันมากพอสมควร
รายได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในช่อง
โหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์อาจารย์เบญจาค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ วันนี้อาจารย์เบญจาและอาจารย์จมื่นนะครับจะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ 2564 นะครับ
ราศีสิงห์ค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนค่ะ หรือผู้ที่ผูกดวงวางลัคนาราศีเกิดแล้วนะคะ
ครับผม
ลัคนาราศีท่านอยู่ที่ราศีสิงห์ค่ะ
แคปชั่นประจำเดือนมิถุนายนของชาวราศีสิงห์นะครับมีอยู่ว่า
ค่ะ
เริ่มงานที่รอต่อด้วยโชคลาภ งานที่รอยังไงโชคลาภมายังไงมาจากไหน น้องแอนช่วยขยายความเรื่องงานก่อน
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นงานที่รอแปลว่าการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนเนี้ยจะโดดเด่นอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ งานเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์จะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาซะส่วนใหญ่เลย หรือคุณจะต้องได้ไปวางแผน ได้ไปให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในเรื่องของเอกสารสำหรับใครก็ตามนะคะที่ทำงานประจำอยู่เราก็หลีกเลี่ยงเอกสารไม่ได้อยู่แล้วนะคะ หรือคุณจะต้องไปเกี่ยวพันกับเอกสารสัญญามากขึ้นค่ะ หรือมีการประชุม กับหัวหน้างานกับในฝ่ายงานของท่านที่เกี่ยวข้องกับเอกสารที่จะต้องดำเนินการในตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนสำหรับท่านที่ไม่ได้ทำงานประจำ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่มีการเจรจาตกลงมีข้อตกลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ และก็ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา หรือว่าข้อตกลงการตกลงกันนะคะ แต่สำหรับงานที่รอเนี่ยคุณได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ควรจะมาระมัดระวังเรื่องของการงานนั่นก็คือการผิดพลาดเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการรับปากรับคำอะไรแล้วนะคะ ควรให้เป็นเอกสารหรือลงลักษณ์เอกสารไว้ และตรวจ เอกสารให้รอบคอบ
โอเค
ก่อนจะลงลายเซ็นอะไรต่างๆค่ะ
ฮะ โอเค การงานประมาณนั้นเนาะโอเค
ค่ะ การงานประมาณนี้
การงานประมาณนั้นนะครับต่อไปก็ว่าด้วยการเงินนะครับการเงินของชาวราศีสิงห์มันก็จะ เข้ามาในเรื่องรูปของเรื่องโชคลาภละทีเนี้ยนะฮะการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยจะได้มาจากการอะไรจากการสื่อสารการเจรจาการตกลงการต่อรอง โปรเจกต์หรืองานอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำมาตั้งนานอ่ะทำ จนสุดกำลังของเราแล้วเอ๊ะทำไมรายได้หรือว่าการเงินมันไม่เกิดมันไม่งอกเงยมันไม่เพิ่มพูนขึ้นมาสักที
อืม
อ่ะตัดสินใจถ้าไปคุยไปเจรจาให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปหน่อยสินะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ไปคุย <laughs> ก็ได้ตังค์
อืม
<laughs> ซึ่งนึกอาจจะนึกในใจแบบ เนี่ยรู้เงี้ย คุยตั้งนานแล้วนะ ตัดสินใจไปเจรจาตั้งนานแล้วนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าตัดสินใจเจรจาก่อนหน้านี้มันก็ไม่เป็นผลนะมันต้องเป็นช่วงนี้จริงๆนะฮะอย่างที่บอกคือ
อืม อืม
รายได้หรือว่าการเงิน จะมาจากการเจรจาการพูดคุยการต่อรองเป็นหลักเอาง่ายๆโดยเฉพาะ ชาวราศีสิงห์ที่ทำ ธุรกิจหรือกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสาร
อืม
โดยเฉพาะกับคนหมู่มากการสื่อสารนั้นจะสัมฤทธิ์ผลทำให้เกิด รายรับหรือเงินหรือโชคลาภเข้ามาเป็นอันมากพอสมควรมากใช้คำว่ามากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะกับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นทริคในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์นะฮะ
รายได้ ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่ทำงานใกล้ชิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆท่านจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆนะฮะหรือการไปขอร้องขอต่อรองอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้เรื่องนั้นๆทั้งเป็นทั้งตัวเงินแล้วก็โชคลาภ
อืม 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 ถ้าจะไปเจรจาเรื่องอะไรแล้ว มันเกี่ยวพันกับการเงินนี่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยใช่ไหมคะในเดือนมิถุนายนนี้
ใช่ อย่างโหราวิวัฒน์เราอะครับตอนนี้ตัวผมเองผมก็ ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอสมควรซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นพระพิฆเนศหรือพระสังกัจจายนะฮะผม
<laughs>
ก็จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก่อนที่ผมจะไปเจรจาอะไรผมมั่นใจว่าผมสำลิดผลอยู่พอสมควรนะฮะ
โถเอ๋ยแค่ตัวใหญ่
ไม่ได้เป็นการบูลลี่อะไรนะฮะมันคือความจริง
แค่ตัวใหญ่ๆเองนะ
<laughs> โอเค
ทุกวันนี้หลานเจอหน้าหลานร้องเพลงแล้วนะคะช่าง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 
<laughs> โอเค
ไม่ติดว่าเป็นหลานนะ
ก็เรื่องการเงินก็จะประมาณนั้นนะครับมันมีทั้งเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่องของความเชื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์อะไรเข้ามาเกี่ยวโยงนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้ามองในภาพรวมของการเงินชาวราศีสิงห์แน่นอนเดือนนี้บวกแน่นอน
อืม
บวกแน่นอนบวกแล้วบวกบวกใช้คำว่าบวกบวกบวกด้วยนะ
ถ้า อืม
ไม่ใช่บวกเฉยๆนะ
แต่ไม่ต้องผลบวก
แต่ใช่อย่าเป็นผลบวกก็พอนะฮะ
<laughs> อ่ะก็ถ้าสายมูที่เป็นสายมูแล้วรับชมคลิปนี้อยู่
ครับ
อยากที่จะเดินทางหรือว่าอยากที่จะกราบไหว้สักการะขอพรในเรื่องของการเงินเดือนนี้ ได้เลย
ได้เลยหรือ จะ ขออยากจะปรึกษาขอคำปรึกษาเรื่องความมูสายมูต่างๆก็ปรึกษาเราได้นะเรายินดีครับ
ไปต่อกันเรื่องของความรักค่ะพี่หมื่นความรักของชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์ความรักในเดือนมิถุนายนค่ะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะงานดีงานมาและงานเริ่มมาเงินก็ขอพรได้แต่ว่าความรักเนี่ยเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงกับคนรักื
ครับ อืม อืมฮึ อืม อ ม
สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ
ครับ
พี่หมื่นน่าจะไม่ถนัดทางมีปากมีเสียงเนาะ
อ๋อ อ๋อไม่พี่สงบเสงี่ยม แต่มากพี่อะ มีแต่เสียงจะไม่ค่อยมีปากรับมีแต่หูอะใช้แต่หูไม่ค่อยได้ใช้ปากใช่
ครับครับ ครับอย่างเดียว
ปากใช้น้อยครับอย่างเดียวหมดเลย
<laughs> อ่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะพี่เกมมีปากมีเสียงเนาะ
ฮะ
สำหรับคนมีคู่ส่วนคนโสดค่ะคนโสดนี่ในมุมของดวงดาวบอกเลยว่าสำหรับชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะตกหลุมรักหรือตกหลุมพรางคนในที่ทำงาน
อืม
หรือตัวชาวราศีสิงห์เองเนี่ยไปเป็นเหมือนหมายอไก่
อืมอ๋อก็ประมาณแบบว่าสมมติพี่กับน้องแอนทำงานด้วยกันเล่นกันไปเล่นกันมาคุยกันไปแซวกันมา
ในที่ทำงาน
แซวไปแซวมาไป
ได้กัน
อุ้ย
พลิกวงการโหรเลยทีนี้
<laughs> แล้วผมไม่โสดนะฮะ
<laughs> ใช่ ถ้าเกิดได้กันขึ้นมาข้างหน้านี่จะไม่ใช่โต๊ะแล้วจะเป็นกระทะทองแดงเราจะโดดพร้อมกัน
เออ เออ <laughs> ก็
อ่ะ
ก็จะประมาณอย่างนั้นก็เกิดมีโอกาสที่จะเล่นกันไปเล่นกันมาหยอกกันไปหยอกกันมากับเพื่อนในองค์กรแล้วก็เกิดปิ๊ง่ปังขึ้นมา
ใช
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะระยะของความสัมพันธ์มันจะสั้น
ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบช่วงข้ามคืนเนาะ
อืม
เอ๊ะรู้สึกขนลุก <laughs> ก็ประมาณนี้
สิงเหรอเราอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> เราสองคนไม่มีใครสิงนะคะพี่หมื่นมิถุนส่วนแอนเนี่ยราศีตุลนะคะ
<laughs> เออ ผมมาสิงทุกที่อะสิงตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่ง
<laughs> อ่ะโอเคสำหรับชาวราศีสิงห์ก็จะเป็นเรื่องของความรักประมาณนี้ค่ะไปเรื่องของสุขภาพค่ะพี่หมื่น
อ่า สุขภาพนะครับสุขภาพชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องของกระดูกฟันโดยเฉพาะเรื่องฟันนะครับฟันแล้วก็พื้นที่ที่เกี่ยวกับใบหน้าต่างๆนะครับกระดูกที่เกี่ยวกับใบหน้าต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับใบหน้าตัวเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือการล้ม แล้วอาจจะทำให้บาดเจ็บเกี่ยวกับใบหน้าได้เป็นไปได้นะครับชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังแสดงว่าถ้ามีเรื่องของการล้มเข้ามาแสดงว่ามันก็ต้องมีผลเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าข้อเท้า บาดเจ็บบาดแผลที่เกี่ยวกับเท้าซึ่งอาจจะลามไปให้บาดเจ็บเกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับหัวอะไรเงี้ยก็ระมัดระวังนะครับ ฟันถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของ การเจ็บป่วยหรือว่าสุขภาพเริ่มไม่ดีเริ่มมีปัญหาสิ่งแรกที่ควรทำก็คือไปขูดหินปูนซะไปรักษาเกี่ยวกับเรื่องฟันทำฟันอะไรเงี้ยแก้ไขก็ปรับไปแก้ไขไปนะฮะ
ได้ค่ะ
สุขภาพก็ประมาณนั้นครับผม
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะคำทำนายทั้งหมดในเดือนมิถุนายน 2564 ก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
ช่องโหราวิวัฒน์ของเราด้วยนะคะแล้วสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่แล้วต้องการดูดวงแบบเจาะลึกดูดวงแบบว่ากับอาจารย์แต่ละท่านเฉพาะบุคคลเลยก็สามารถแจ้งความจำนงนะคะกับแอดมินของเราได้ค่ะเราจะมีช่องทางติดต่อให้ด้านล่างนะคะแต่ว่าช่องทางติดต่อที่ง่ายและไวที่สุดค่ะที่แอดมินจะตอบได้เร็วที่สุดนะคะก็คือเป็นช่องทาง
อือฮึ ครับ ครับผม
LINE แอด
และแอด
นั่นเองค่ะ
ก็ สุดท้ายนะครับขออวยพรให้กับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับ ให้ได้งานให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจการการงานหรือว่า อะไรก็ตามที่รออยู่ก็ขอให้เข้ามาโดยเร็วให้ได้มาโดยเร็วนะครับแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาเยอะๆนะฮะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆที่มีความเสี่ยงก็ขอให้ไม่มีมาลายหายไปนะครับ
ก็ขอให้ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับสายมูทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ของชาวราศีสิงห์และเป็นชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้ได้รับพรนั้นทุกประการนะคะ
ครับ ครับผม ก็อย่าลืมแคปชั่นของชาวราศีสิงห์นะครับเริ่มงานที่รอต่อด้วยโชคลาภครับผม
เริ่มงานที่รอ ต่อด้วยโชคลาภค่ะ